เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชินเป็นที่ขวเบาตัวยามีโคบาลามินรักษาอาการชาจากปลายประสาท
ฮามากวาสนาอำนาจสนุกค่ะ สนุกมากค่ะ คืนนี้นะไม่มีลิเกดูนะ หยุดกันทั่วถึง
แซ่บพาซ่า ไทยซ่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าจะพาไปชิมกะเพรากุ้งตะกา
ขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณหัวใจจ้า
อันนั้นเรามันตะกะ กุ้งตะกาค่ะอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงต้องรอดูและอีกที่หนึ่งที่อันเนี้ยชอบพี่จริง
หลายวันใช่ หยุดหลายวัน
คือพี่อยากจะชวนไป แคมปิ้ง
เมื่อวานเนี้ยที่ว่าพอแม่ลงไลฟ์ใช่ไหม ก็ไปซื้อข้าวแล้วก็ซื้อยากิน โอ้ยกินยาหลับสนิทเลย
ก็ได้นะแล้วก็ไปนอนในนั้นเลยกินทุเรียนอ่ะ
หลับตั้งแต่ เย็นๆตื่นมาสัก5 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วก็ นอนเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยมาหลับอีกทีตี 3หลับเละเทะ เจอกัน อย่าพิมพ์ตัวเลขนะคะ
ค่ะส่วนวันนี้ค่ะใครที่ชอบกิน
ทีนี้หยุดหลายวันแหละ
ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆจากปลานิลวันนี้เรามาให้เลือกนะคะ
โอ้โห กินยาเหมือนมันมียาให้หลับด้วยอะ
ทำจนมัน
หลับสนิทเลย
ใช้
หลับแบบลุกไม่ขึ้นอะหลับแบบตัวจมอะ
คุยกับท่านนี้ก่อนเลยค่ะพี่ต้อยค่ะประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปบ้านโพนเกลือนิลาจังหวัดพะเยาสวัสดี
แล้วอากาศมันชื้นๆคึมๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
แปรรูป
วันนี้เจ๊เพียก
ทำไมเราถึงเอาปลานิลมาแปรรูป
ไม่สวยจ้ะ ไปสระผมมาปล่อยพับเดี๋ยวก็มัดแล้ว
เกษตรกรเวลามองเห็นว่าเรานำแปรรูปเป็นขนมแล้วก็เป็นของฝาก ของจังหวัดพะเยาค่ะ
หยุดเลยวันนี้เพิ่งวันที่อะไร22โอ้หยุดเป็นไอ้นี่เลยเป็นอาทิตย์เลย เดี๋ยวถ้าแม่ไลฟ์สดก็เข้ามาคุยกันนะ ไปทุกงานแล้วจ้าหลังจากนี้มีนุ่นทุกงานเลย
แคลเซียมค่ะแล้วก็ผสมไปในขนมแล้วก็อาหารให้ได้ประโยชน์
28ใช่28วันนี้อีก5-6 วันนะ5-6 วันเจอกันเป็นอาทิตย์อะ28แล้วก็ไปเจอกัน28 29 2 วัน วันนี้นุ่นมีงานอ่ะ
อันนี้เลยเหรอคะนี้เลยค่ะอุ้ยงั้นเดี๋ยวขอชิม
อ้าวนุ่นมีงานเหรอ
เป็น snack ค่ะแล้วก็มีเนื้อและมีแคลเซียมผสมเข้าไปด้วยค่ะ
ใช่ แม่คุยกันก่อนที่แนทจะไปพูดอีกคุยว่าแนทต่อไปนี้คืนนั้นที่ เล่นที่ ลำพญาแม่คุยกับแนทเองว่าทีนี้รับงานนะเรารับเพราะว่าวันนั้นที่แม่ไปเล่นลำพญานุ่นไม่มีงานใช่ไหมนุ่นไลฟ์สดขายของอยู่บ้านใช่ป่ะ เราก็เลยคุยว่า ต่อไปนี้งานไหนที่ว่าเขาไม่เอานุ่นน่ะหรือว่าเจ้าภาพนุ่นติดงานอะไรเงี้ย เราก็ไม่รับดีกว่า รับวันที่รับที่ นุ่นว่างจะได้ไปด้วยกันนุ่นจะได้ไม่ต้องพักอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย คุยตั้งแต่วันนั้นแล้ว
มันไม่เหมือนกรอบเค็มทั่วไปที่เรา กินกับแต่มันไม่ได้เป็น
ทานแล้วจ้า
ของปลา
จริงแม่คุยแล้วแม่รู้อยู่แล้ว
ยัดใส่เข้าไปในขนมด้วย
ใช่จ้ะ
ใน snack ที่เรา
แล้วถ้าสมมุติว่าทางพ่อนุ่นเขารับงานแล้ว และเจ้าภาพมีความประสงค์ว่าต้องเอานุกับแนทไปด้วย ถ้างานเราโทรไปเขามีงานเราก็ไม่รับ
อันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้ซองละ50 บาท
50 บาทเท่านั้นเองต่อซอง
แม่คุยกันไว้แล้วเรื่องเนี้ย
ตัวต่อมาเป็น
โรยข้าว ก็เป็นโรยข้าวรสต้มยำนะคะด้านหน้าเลย
เมื่อคืนสนุกมาก
โอเคค่ะ
ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็แคลเซียมแล้วก็มีน้ำมันใช้กระบวนการคั่ว100%ค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้พอเจ้าภาพโทรหาแม่ก็เรียกราคาแบบว่ามีนุ่นด้วยเลยเจ้าภาพจะย้อนมีนุ่นไหมมีค่ะ อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมราคานี้อะไรเงี้ย เราจะรับเนี่ยมีนุ่นทุกงานเลยนะหลังจากนี้ไปอ่ะ
ตอนนี้เด็กทานได้ผู้สูงอายุทานได้ค่ะ
ปลาดินหยอง
จะมีแค่งานเก่าๆอยู่นู้นในช่วงปีใหม่อยู่2 คืนแค่นั้นแหละที่ว่าไม่มีนุ่นตอนนู้นนะคะปีใหม่อ่ะ เพราะว่าตอนนั้นเรารับตั้งแต่นู้นยังไม่ได้มาเล่นไง
80 บาทนะคะแล้วก็ถ้าเป็นปลาหยองตัวนี้ก็จะเป็น130 บาท
แม่คุยกันแล้วพ่อแป้ขวัญก็จะมาเล่นตลอดนะแต่บางงานที่ว่าเจ้าภาพเขายังไม่รู้เขาจะโทรมา
อย่างที่เป็น